เดี๋ยววันนี้ตอนเย็นนะเราสวดมนต์ไหว้พระกันตอนที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าที่ดอยผาตั้ง ตรงนี้เขาเรียกอะไรนะครับพระอาจารย์
ร้อยสอง
กองร้อยสอง
ร้อยสอง
ที่มีมีช่องขึ้นมาจากประเทศลาวเนี่ยฝั่งนู้นเป็นประเทศลาวนะโยม
มีหลุมบังเกอร์ บกร้อยสอง
บกร้อยสอง
แล้ว
ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ ตอนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าโดยพร้อมเพรียงกันณโอกาสบัดนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัต ปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญัก โลกาสติ พาหุงสหัสสมปิเนมิตาสาวุทันตัง คารังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวา ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติ กัมมปิโยจิตสาภรติงโครัมปนารวกมะกมตัตตยัก ขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเต ตุเตชยมังคลานินารากิริงขชวรังอติมัตตภูตังทาวากิจากกรรมสเน ภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสา ชยมังคารานิอุกิตคากรรมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมา อิทธิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุตตรังอิวคาปินีจินจายทุตถวจนังชนกายมัต สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลา สัน ติสัจจกวา พิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตภวตุเตชยมังคลานินันโท นันทปุชกังวิพุทังมหิต ปุตเตนะเทระปุชเคนะธรรมาปยันโตอิทธุปเทสวิธินา มุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหติพิปุชเคนะสุทัตถหัต พระมังวิสุทธิชุติมิติภกาพิธานังญาณาคเท จิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุตาปิพุทธชยมังทระอัตถคาทายโยวาจโน
ทินาทิเนสระเต
อตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอาพยาปชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธ
ธานุภาเวนะ
สทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพ สังฆานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต วันนี้ เราก็ได้สวดมนต์กันตอนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าที่ดอยผาตั้ง ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านพระครู เจ้าสำนักสงฆ์ดอยผาตั้ง นะคนจังหวัดตราดนะโยมนะคนจังหวัดตราด แต่เวลาอาตมารู้สึกว่าเหนื่อยๆเพลียๆก็จะมาพักอยู่กับท่านบ้างสักสองสามวัน นะบางช่วงก็อาจจะลงใต้บ้างบางครั้งก็ไปเหนือบ้าง นะแต่การมาพักก็คือการหาที่ภาวนานะยอดเขาก็ดีเหมือนกัน นะครูมีอะไรจะ กล่าวสักเล็กน้อยครับให้ กำลังใจญาติโยมว่า เศรษฐกิจแบบนี้
อ่าเจริญ ญาติโยม พระอาทิตย์ลับฟ้า มันมีการเกิด มีการแก่ มีการเจ็บ มีการตาย เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ก็ล้วนเป็นอนิจจัง เป็นทุกขัง เป็นอนัตตา เพราะนั้นปัญหาชีวิตทุกปัญหาชีวิตมันมีทุกทุกคนนะ ไม่ว่าปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาสังคม ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาการเงินต่างๆ หรือปัญหาสุขภาพร่างกาย เพราะนั้นแม้จะเศรษฐกิจเป็นอย่างไรเราจิตใจของเราให้มีความเข้มแข็ง มีความอดทน นะ ถ้าเหนื่อยนักก็มาพักที่ดอยผาตั้งแต่มั่งนะ มาตั้งจิตตั้งใจ ตั้งสติ ตั้งตัวตั้งตนที่ดอยผาตั้งนะ ให้เราต้องต่อสู้ชีวิตไม่สิ้นเราก็ต้องดิ้นกันไป ทุกคนมีลมก็มีเรื่องนะ มันทุกปัญหาชีวิตแก้ได้ถ้าใจสู้ ปัญหาทุกปัญหามีไว้แก้ ไม่ใช่มีไว้กุ้ม ปัญหาขอฝากให้โยมคิดดวงอาทิตย์มันขึ้น มันก็ต้องมีวันตก มีกลางคืนก็ต้องมีกลางวัน มีพระจันทร์ก็ต้องมีพระอาทิตย์ มีมืดก็มีสว่างมีความสว่าง มันเป็นเรื่องธรรมดา ความทุกข์ความทุกข์ที่มันเข้ามารุมเร้าในจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นขอให้เราใช้สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัว ทำบุญคือความสบายใจ อิ่มใจ ปีติใจ แต่ตัวกุศลนั้นคือตัวปัญญา เพราะเราทำบุญที่ไหนก็ขอให้เกิดปัญญา ใช้สติแล้วก็ใช้ปัญญาแก้ปัญหา แล้วเราก็ต้องมีความอดทนแล้วมันจะฟันฝ่าอุปสรรคนานาทุกประการไปได้เอง แม้ปัญหาภายนอกมันแก้ไม่ได้ เราก็ต้องมาแก้ปัญหาภายในก็คือจิตใจของเราทำจิตใจให้ปกติ นะต่อสู้กันไปนะ แล้วก็ฝากไว้ให้ใน ในคำของวันนี้ที่พระอาจารย์ศักดา สุนฺทโรได้มีโอกาสมาเยือนมาพักผ่อนนะ เพื่อพักจิตพักใจพักร่างกายสักหน่อยก็ฝากไว้เป็นข้อคิดในเวลาของวันนี้ก็ขอเจริญพร
ครับสาธุ เดี๋ยวผมก็ถือโอกาสกลับลานะครับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับแล้ว
ครับผมนะ
ครับพรุ่งนี้จะเดินทางกลับจังหวัดตราดแล้ว
อ่า
โยมมีโอกาสมาดอยผาตั้งกันบ้างนะโยมมาชมบารมีของท่านพระครูถาวรสุทธิวัฒน์ นะซึ่งในโยมลองมองมองยอดเขาสูงๆแบบโน้นนะนะ ดอยผาตั้งจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะโยมแล้วก็ ทั้งปูนทั้งหินทั้งเหล็กทั้งอะไรต่างๆที่ท่านพระครูจะต้องแบกขึ้นเขามาสร้างวัดเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะ
หยิบ
ยี่สิบสี่ปีเนี่ยจากคนบ้านทะเลเลยจังหวัดตราดเนี่ยนะทะเลจริงๆเลยแล้วก็ต้องมาอยู่ยอดเขา
อืม
เนี่ยอาตมาก็พยายามชวนท่านพระครูกลับบ้านบอกพระครูครับเนาะก็บั้นปลายชีวิตแล้วเนี่ยก็จะแซยิดวันสองวันนี้แล้วเนี่ยก็
นะ
นะอยากจะให้กลับไปอยู่ที่สบายๆบ้างนะไปอยู่ที่ราบๆไม่ต้องปีนเขาแล้ว ท่านก็บอกแหมมาสร้างไว้เยอะแล้ว สงสารโยมทางนี้นะเด็กๆก็กำลังโตญาติโยมก็ เป็นคนจีนยูนานเป็นคนเผ่าชนเผ่าต่างๆเยอะที่ท่านดูแลอยู่สงเคราะห์สังคมในโซนนี้ทำจนรู้สึกว่าการปีนเขามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ละ นะก็ท่านคงจะทิ้งชีวิตไว้ที่นี่นะฮะลองมองดูลักษณะแล้ว <laughs> นะครับก็ขอบพระคุณมากครับ ญาติโยมทุกท่านนะก็วันนี้ เดี๋ยวเราจะได้ลงจากจุดนี้กัน
มาดูลม
นะเวลาเดินจงกรมบนที่สูงๆนี่ก็ดีเหมือนกันนะในฝั่งนู้นเป็นลาวโยมฝั่งนู้นเป็นประเทศ ประเทศลาวนะฝั่งนี้ เป็นประเทศไทย นะเพียงแค่ เพียงแค่นิดเดียวนี่ก็ข้ามลาวนู่นแม่น้ำโขง เวลาเราลงเรือจากเชียงของจะไปหลวงพระบางก็ นั่งเรือผ่านตรงนี้ อ่ะวันนี้ความเหนื่อยล้าต่างๆก็ขอให้ นะอยู่กับสติ เหนื่อยยากลำบากอะไรมาก็ขอให้รู้สึกว่าพระยังอยู่ใกล้ๆนะโยม พระยังอยู่ใกล้ๆเรา แล้วเราก็วางใจไว้ใกล้ๆพระ นะอาจจะไม่ต้องนึกถึงพระที่เป็นองค์ๆที่เดินได้ห่มจีวรแต่นึกถึงพระที่สำคัญที่สุดคือพระสติ พระปัญญา ช่วงไหนที่อาตมารู้สึกเหนื่อยๆบ้างนะรู้สึกว่า อยากพักผ่อนก็มักจะเดินเข้าหาธรรมชาตินะไปป่าบ้าง ไปทะเลบ้าง นะมีที่พักก็ หาที่นั่งหลบสวดมนต์ภาวนาให้ได้มากกว่าปกติเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางกลับนั่งเครื่องกลับแล้ว ก็มีบรรยายธรรมของมหาวิทยาลัย วงศ์ชวลิตกุลของ นครราชสีมาต่อเลยในช่วงบ่ายโมง ตอนเช้าเก้าโมงก็บินจากที่นี่ก็ ลงเครื่องปั๊บก็บรรยายธรรมต่อ อ่ะเนาะก็ได้มา ชาร์จแบตบ้างก็ดีนะแบต บางทีมันก็อ่อนๆเหมือนกันนะ ก็ขอให้โยมได้มีเวลาได้นั่งภาวนา นะเพราะช่วงเวลาของการภาวนามันก็มีน้อยลงเข้าไปทุกวันทุกวัน นะมีสติรู้ลมหายใจดูลมหายใจ นะบางครั้งการไปดู ดูคนอื่นเยอะเกินไปลืมดูตัวเองบางทีก็ ทำให้เรารู้สึกว่า นะมันไม่ได้ตอบโจทย์ว่าชีวิตควรจะต้องเป็นแบบนั้น นะเมื่อมีอะไรมากระทบปั๊บดูจิตตัวเองเป็นลำดับแรก ว่าจิตเรายังรู้ลมหายใจ รู้ลมหายใจอยู่เสมอ นะเพื่อให้จิตมันไม่ปรุงแต่ง เสียงที่มากระทบรูปที่มากระทบกลิ่นที่มากระทบ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ถ้าหากว่า นะเราดูจิตดูใจตัวเองได้บ่อยครั้ง มันก็จะทำให้การที่จิตจะไปปรุงแต่งจนเกิด วจีกรรมกับกายกรรมกรรมที่เกิดทางวาจา กรรมที่เกิดทาง กายมันก็เกิดได้ยากขึ้น นะก็ขอให้หมั่นภาวนาเดี๋ยวคืนนี้ สองทุ่มครึ่งก็อาตมาก็คงไม่ได้นำสวดมนต์นะถือว่าเป็นการนำสวดมนต์ในตอนช่วงเย็นนี้ไปแล้ว นะก็ขอให้มีความสุขความเจริญด้วยกันทุกๆท่าน นะ อากาศดีนะบนยอดดอย พระอาทิตย์ใหญ่ขนาดไหนก็ยังตกดินนะโยม พระอาทิตย์ใหญ่ขนาดไหนก็ตกดิน อะไรที่เราคิดว่ายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ก็เกิด ขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา พระอาทิตย์ยิ่งใหญ่ขนาดไหนก็ตกดินให้เราเห็นทุกวัน ว่าใหญ่ขนาดไหนสุดท้ายก็ต้องเกษียณอยู่ดี สุดท้ายก็ต้องไปสู่ความตายอยู่ดี เมื่อตายแล้วเผาศพเสร็จเรียบร้อย กระดูกคนบ้ากับกระดูกผู้ว่าก็กองเท่ากัน กระดูกพระราชากับกระดูกของยาจกยากจนเข็ญใจก็กองเท่ากัน นะก็ขอเป็นข้อคิดสักเล็กๆน้อยๆก่อนที่จะได้จากกันวันนี้ นะขอให้เจริญขอเจริญในธรรมด้วยกันทุกท่านเถิด